สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกับข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะเรายังอยู่ในบทที่ 17 ค่ะจงออกไปตามถนนและตามหนทางที่มีรั้วรอบขอบชิดเราทุกคนมีหน้าที่นะคะโดยเฉพาะการแบ่งปันข่าวดีที่เราได้รับรู้มาแล้วในวันนี้เราลองมาฟังกันต่อค่ะว่าคำอุปมานี้มีความหมายต่อเราอย่างไรขอเชิญรับฟังค่ะ มีงานที่ต้องทำเพื่อคนมั่งมีพวกเขาต้องได้รับการปลุกให้ทราบถึงความรับผิดชอบของเขาว่าเป็นเหมือนผู้ที่ได้รับฝากของประทานจากสวรรค์พวกเขาจะต้องได้รับคำเตือนให้ระลึกว่าพวกเขาจะต้องให้การต่อพระองค์ผู้ทรงตัดสินความทั้งคนเป็นและคนตายคนร่ำรวยต้องการงานปฏิบัติของท่านที่ทำด้วยความรักและความยำเกรงพระเจ้าบ่อยครั้งคนเหล่านี้วางใจในทรัพย์สมบัติของตนและไม่รู้สึกถึงอันตรายที่จะเกิดแก่ตนเองสายตาของพวกเขาจะต้องถูกชี้แนะเพื่อให้มองไปยังสิ่งที่มีค่าชั่วนิรันดร์พวกเขาจะต้องตระหนักถึงพระราชอำนาจของความดีงามที่แท้จริงซึ่งกล่าวว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อมและจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 28 ถึง 30 บุคคลที่อยู่ตำแหน่งสูงในโลกที่มีการศึกษาสูงร่ำรวยหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงมักจะไม่ได้รับการบอกกล่าวเป็นการส่วนตัวถึงเรื่องที่มีความสำคัญต่อจิตวิญญาณผู้รับใช้คริสเตียนลังเลใจที่จะเข้าหาคนกลุ่มนี้แต่ไม่ควรเป็นเช่นนี้เลยถ้ามีคนกำลังจมน้ำเราไม่ควรยืนนิ่งและดูเขาพินาศไปเพียงเพราะเขาเป็นทนายความเป็นพ่อค้าหรือผู้พิพากษาถ้าเราพบคนกำลังวิ่งไปที่หน้าผาเราคงจะไม่ลังเลที่จะร้องขอให้เขาหันกลับมาโดยไม่คำนึงถึงตำแหน่งหรือหน้าที่การงานของเขาเช่นเดียวกันเราไม่ควรลังเลในการเตือนเพื่อนมนุษย์ถึงภัยอันตรายของจิตวิญญาณ เราไม่ควรละเลยไม่เอาใจใส่ต่อคนใดเพราะเห็นว่าพวกเขาสนใจในสิ่งของทางฝ่ายโลก มีหลายคนที่อยู่ในสังคมชั้นสูงที่ติดใจชอกช้ำเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอนิจจัง พวกเขาอยากมีความสงบสุขที่ยังขาดอยู่ในสังคมชั้นสูงสุดยังมีคนที่กำลังหิวและกระหายความรอดมีหลายคนที่จะยอมรับการช่วยเหลือถ้าผู้รับใช้ของพระเจ้าจะเข้าหาเขาเป็นการส่วนตัวด้วยมารยาทที่ดีและจิตใจที่อ่อนสุภาพด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความรักของพระคริสต์ ความสำเร็จของข่าวประเสริฐหาได้ขึ้นอยู่กับความรู้ในการพูด คำพยานที่คล่องแคล่ว หรือคำโต้ตอบอันแยบยล แต่ขึ้นอยู่กับความเรียบง่ายของข่าวประเสริฐ และความสามารถในการปรับเข้าหาจิตวิญญาณที่กำลังหิวกระหายอาหารแห่งชีวิต จิตใจที่มีความต้องการจะถามว่า ข้าพเจ้าควรทำประการใดจึงจะได้รับความรอด เราเข้าถึงคนนับพันได้ด้วยวิธีการอย่างง่ายๆ และด้วยความถ่อมตน คนที่มีสติปัญญาสูงสุด ซึ่งผู้คนมองว่าเป็นชายและหญิงที่มีพรสวรรค์มากที่สุดของโลกนี้ มักจะได้รับความรู้สึกสดชื่น เมื่อฟังถ้อยคำอันเรียบง่ายของผู้ที่รักพระเจ้า และสามารถพูดถึงความรักนั้นได้อย่างเป็นธรรมชาติมากเท่าๆกับการพูดถึงสิ่งของในโลก ซึ่งเป็นที่สนใจสูงสุดของพวกเขา บ่อยครั้งถ้อยคำซึ่งตระเตรียมและศึกษามาอย่างดี มักมีอิทธิพลเพียงเล็กน้อย แต่การแสดงออกทางความรู้สึกอย่างจริงใจและซื่อตรงของบุตรชายหรือบุตรหญิงของพระเจ้า ที่กล่าวถ้อยคำอย่างเป็นธรรมชาติด้วยความเรียบง่าย กลับมีพลังที่จะเปิดประตูใจที่ถูกปิดมาเป็นเวลานานต่อพระคริสต์และความรักของพระองค์ ขอให้ผู้รับใช้ของพระคริสต์ระลึกว่าไม่ควรทำงานด้วยกำลังของตนโดยลำพัง เขาควรยึดพระที่นั่งของพระเจ้าด้วยความเชื่อในอำนาจของพระองค์ที่จะช่วยให้รอดได้ ให้เขาปล้ำสู้กับพระเจ้าในการอธิษฐาน แล้วจึงทำงานด้วยสิ่งต่างๆทั้งหมดที่พระเจ้าประทาน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้พวกเขา ทูตสวรรค์ที่รับใช้พระเจ้าจะอยู่เคียงข้างพวกเราเพื่อสร้างความประทับใจขึ้นในจิตใจ งานของพระองค์มีอีกมากนะคะ โดยเฉพาะงานในการที่จะแบ่งปันความรักของพระองค์ไปยังผู้คนทุกชั้นวรรณะ เพราะพระองค์ทรงรักทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ เหมือนที่พระองค์ทรงรักเราเนาะ ก็ขอให้เราแบ่งปันความรักของพระองค์นะคะ ด้วยความรักที่พระองค์ให้เราค่ะ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ